อภิสิทธิ์เสือน้องดินกระดาษธรรมดา ทางด้านทิศตะวันออกกำลังจะเข้าฐาน เป็น คนกุย คนกุยทิศตะวันออกเป็นกระดาษแก้วนะฮะ อภิสิทธิ์ทางทิศตะวันตกเป็นกระดาษธรรมดา เสือ นี่ เสือ ไอเสือน้องดุ้งนี่ เป็นลูกหลานปู่เสริญอะไรอย่างนั้น เสือน้องดุ้งลูกหลาน ปู่เสริญนะ เสือน้องดุ้งครับทางฝั่งทิศตะวันตก อีคิว โอ้อีคิวจะกลับบ้านแล้ว อีคิว เอาละครับกำลังจะได้ที่แล้ว อภิสิทธิ์เสือน้องดุมหลานปู่เสริญนะครับหลานปู่เสริญ หลานปู่เสริญ หลานปู่เสริญ เอาละครับ ต่อไปนี้ อ้าวอภิสิทธิ์เป็นยังไง เอาละครับเอาอีกแล้วอภิสิทธิ์นะครับ มาดูคนกุย โอ้เพลงดังเกินไปฟังไม่รู้เรื่องกรรมการฟังไม่รู้ว่าเป็นของใคร คนกุยนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกครับความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ อ้าวเป็นการพบกันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูล ขอเสียงแฟนลิเวอร์พูลหน่อยเลยเด็กหงเด็กหง แมนยูเด็กผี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  อ้าวคนกุยคนกุย คนกุย คนกุย ลิเวอร์พูลอ้าวเด็กผีว่ายังไง เด็กผี เอาเด็กหงขึ้นไปแล้วต่อไปเด็กผี คนกุยม้วนนิดม้วนหน่อย อร่อยกำลังเหมาะ ลิเวอร์พูลนะครับไปแล้วต่อไปแมนยู